สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกๆคนที่เข้ารับชมคลิปนะครับพี่น้องมาเช็คอิน ตลาดไทโซนตลาดค้าเนื้อสัตว์นะครับพี่น้องโอ้โหดูครับ เนื้อสดๆสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยครับพี่น้อง ดูดีครับพี่น้อง โอ้โห ผ้าขี้ริ้วกิโลละ ร้อยหกสิบอ่ะ อืม พี่น้องสวยๆงามๆนะครับพี่น้อง จากนี้จะเป็นโซน ตลาดค้าเนื้อสัตว์นะครับ เป็นพวก โซนนี้จะเป็นพวกเนื้อสัตว์ทั้งหลาย มีทั้งเนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อควายต่างๆนะครับพี่น้อง อยู่ในโซนนี้ที่ที่เดียวครับโซนนี้จะเป็นโซนในที่ตลาดติดแอร์นะครับ ตลาดติดแอร์นะโซนนี้ อืม น้องเอ้ย อันนี้ จะใช้เป็น อี พี หนึ่งนะครับโซนตลาดค้าเนื้อสัตว์นะครับพี่น้อง พาเลาะชมเลาะซื้อ ว่า ถ่ายคลิปก่อนนะครับพี่น้องเราค่อยมาซื้ออืม ถ่ายคลิปก่อนนะครับเราค่อยมาซื้อเดี๋ยวผมมาซื้อครับ อืมโลละแปดสิบบาทนะเครื่องในพี่น้อง หนาวมาก เครื่องในต้มโลละแปดสิบบาทพี่น้องเดี๋ยวค่อยมาซื้อ เครื่องในต้มนะโลละแปดสิบบาทนะ สวยๆงามๆ โอ้โห เรียกได้เลยนะเนี่ย น้อง เครื่องในต้ม โลละแปดสิบบาทนะเดี๋ยวผมจะมาซื้อเครื่องในต้มนะ อืม นี่ใครหลัง ไม่สดเลย โลละแปดสิบบาทนะครับ อืม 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 จะถ่ายคลิปจบ เสียก่อนนะครับ เดี๋ยวจะซื้อ ขอบคุณทุกการรับชมคลิปนะครับพี่น้องสวัสดีครับ